สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้ค่ะอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปทำการ test drive ค่ะ ในตัว Ford Ranger WILDTRAK ค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ ว่าการ test drive สำหรับคุณผู้หญิงมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ในราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นอกจากนี้ค่ะของตัวรถนะไม่ว่าจะเป็น Ford รุ่นใดก็ตามค่ะ ขอแค่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะก็สามารถเปิดปิดรถ หรือว่าเกียร์ธรรมดาก็สามารถเปิดปิดรถได้จากสมาร์ทโฟนอีกด้วยค่ะอ่าเพียงแค่เราสัมผัสนิ้วค่ะเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย ล็อกรถได้เลยด้วย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราอยากจะปลดล็อกรถเราก็สามารถกดได้ที่คลิกเดียวเหมือนกันค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากเลย แม้ว่าเราจะไม่ได้พกกุญแจไว้เผื่อต้องการหาของในตัวรถนั่นเองค่ะ ไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปทำการทำทดลองขับในตัว Ford Ranger WILDTRAK วี หก คันนี้กันค่ะ ตามอาจิไปเลยค่ะ ไปกันค่ะ นี่ นี่ขึ้นรถได้สะดวกสบายแบบนี้เลย นี่ค่ะก้าวเข้ามานั่งภายในตัวรถค่ะ Ford Ranger WILDTRAK สามจุดศูนย์ วี หก คันนี้ค่ะ พร้อมฟังก์ชันขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time ด้วย เดี๋ยวเราไปทำการทดลองขับกันค่ะ ก่อนที่จะออกตัวทดลองขับนะ อาจิก็จะต้องตั้งไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวเบาะก่อน แล้วก็เปิดนี่ตรงนี้นะ อุณหภูมิ ตัวระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติมาเลย เดี๋ยวเราก็ปรับพัดลมได้นะว่าเราอยากจะได้ต้องการการปรับพัดลมแค่ระดับไหน อันนี้ก็ปรับให้ก่อน โอเค แล้วก็ก่อนที่จะออกรถทุกครั้งค่ะ นี่เลยเราจะต้องตั้งค่าของตัวรถกันก่อนว่าระบบในการใช้งานของเราที่เราจะต้องการใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยไหม อย่างเช่น ระบบป้องกันการชนค่ะ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ อ่า นี่แบบรักษาระยะห่างมีไหมเปิดหมดแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ อ่ะ เราก็เช็คเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ทุกครั้งนะ เราตั้งของเราเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะ ตัวนี้มันจะเป็น โฟร์ โฟร์ เอ อยู่นะทุกคน แต่เราจะใช้เป็น ทู เอ ก่อน อ่ะ ทู High ค่ะ โทษที นี่ แล้วก็ทำการขับออกไปได้เลย นี่ก็ตั้งค่าแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ บอกว่าในตัว วี หก นะ เป็นรถกระบะที่นิ่งนะ ตอนนี้เราไม่ได้ยินเสียงเครื่องเราได้ยินแต่เสียงพัดลมข้างใน ในห้องโดยสารนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย อ่ะไปละ เรามี นี่ออกตัวแรงได้ด้วย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรค่ะ ก็ถือว่า ออกตัวได้ smooth เหมือนกันนะ แต่เมื่อกี้นี้ก็ มีรถมาด้วยอะไรด้วย เดี๋ยวเราทำการเข้าบริเวณด้านนี้ก่อนนะ แต่ถ้าอยากจะปรับให้มันทำการขับขี่ที่มีอยู่ในโหมดที่เราเรียกว่าสามารถออกตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนได้เลย ตอนนี้เป็น โหมดที่เราจะต้องใช้ก็เป็นโหมดปกติ โหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่องใช่ไหมโหมดทรายใช้เป็นโหมด โฟร์ เอ เลย เป็นกำลังเปลี่ยน นี่กำลังเปลี่ยนระบบให้ละ ก็คือเป็นสถานะออฟโรดนะ แล้วก็จะมีหน้าจอแจ้งเตือนขึ้นมาให้ว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไรอยู่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ๋อ จะใช้เป็นตัว Two High เนาะอ่ะไป เอ้ย แต่ โฟร์ เอ ก็ได้นะ หรือว่า โฟร์ High ก็ได้ค่ะ นี่ มันก็จะได้ไม่หน่วงมากด้วยเนาะ นี่ค่ะ ก็ทำให้เราแบบขับได้สบาย แล้วก็ ด้วยความที่เป็นกระบะใช่ไหม เราจะเจอว่ากระบะแข็งกระด้างช่วงล่างเนี่ย คือนั่งแล้วก็ไม่สบาย แต่จะบอกได้เลยว่านั่งแล้วสบายมาก รถนิ่งด้วย แล้วก็ช่วงล่างนุ่มด้วย อ่ะ เปลี่ยนโหมดให้ เปลี่ยนโหมดให้ เปลี่ยนโหมดเป็นโหมด อ่า กลับไปเป็นโหมดปกติใช่ไหม นี่ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่า เวลาเราขับขี่ค่ะ ตัวระบบจะไม่ทำงานนะ ระบบทำงานดีมาก มีระบบป้องกันการชนด้านหน้าให้ แล้วก็เวลาเราจะออก หรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ แนะนำว่าให้เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ เพราะว่าจะมีระบบตัวเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แล้วก็รักษารถให้อยู่ในเลนด้วย ก็ถือว่าขับขี่ได้สบาย แล้วก็คุณผู้หญิงไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่าในตัวพวงมาลัยเนี่ย มันสามารถขับได้สบายตรงที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย ก็ถือว่านั่งได้สะดวกสบายนะ แอร์เย็นมากตอนนี้ เปิดพัดลมแค่สามนะ แล้วก็อุณหภูมิด้านนอกตัวรถอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาวันนี้ ที่พาทุกคนขับขี่นะ แล้วก็รถคันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณกับทาง Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้าด้วยที่เอื้อเฟื้อรถคันนี้ให้ทำการ test drive ค่ะ พวงมาลัยเขาจับได้นี่ คืออย่างที่บอกไปว่าอาจิเป็นคนที่ชอบพวงมาลัยที่มันพอดีมือเนาะ ไม่ต้องใหญ่จนเกินไป มันทำให้จับได้ถนัดมือสำหรับคุณผู้หญิงด้วย แล้วก็ทัศนวิสัยนะ บอกได้เลยว่ากระจกมองข้างเนี่ย เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงจริงๆ คือมองได้ใหญ่มากกว้างมาก มองเห็นได้ทัศนวิสัยไม่ต้องปรับกระจกเลย อันนี้อาจิไม่ได้ปรับกระจกนะ กระจกพอดีเป๊ะเลย มีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาลองความเร็วกันด้วย จากที่สัมผัสอ่ะก็คือช่วงล่างนิ่ม เขาเป็นอลูมิเนียมที่สามารถใช้ช่วงล่างที่ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกของหรือไม่บรรทุกของก็นั่งได้สะดวกสบายเหมือนรถเก๋งเลย นี่ อันนี้ต้องเข้ามาสัมผัสเองค่ะทุกคน มันจะมีระบบขึ้นว่าเตือน การชนด้านหน้าแล้วก็ขับตามคันข้างหน้าแบบรักษา ล็อกความเร็ว แบบนี้เดี๋ยวเรามาลองกัน ตัวนี้จะเป็น มันขึ้นเป็น โฟร์ เอ ให้เองนะ อันเนี้ยมันขึ้นเป็น โฟร์ เอ ให้เอง ทั้งทั้งที่เราอ่ะปรับไปที่ too high แล้ว มันขึ้นเป็น โฟร์ เอ ให้เองเลย จะบอกว่าโอ้ยเหยียบได้ ไม่อืดด้วย อันเนี้ยไม่อืดด้วย แล้วตอนนี้ยังนิ่งอยู่เลย แต่เราก็ต้องเบรกให้ตากล้องนิดนึงเนาะ อ่า นี่ค่ะ ขึ้นลงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนินหรือสะพานอ่ะ บอกได้เลยว่านิ่ม ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแรงกระแทกนะเมื่อกี้เนี้ย คือโช้คของเขาว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะ ช่วงล่างโอเคเลย แล้วก็ เวลาขับรถไปในระยะทางไกลๆอาจิว่ามันสะดวกนะ ไม่ไม่ไม่เหนื่อยอ่ะ เพราะว่าอาจิเอ่อจะชอบขับรถกระบะออกต่างจังหวัดนะ เพราะว่าบางทีต้องไปจันทบุรีไปหาคุณแม่อย่างเงี้ย แล้วเวลาเราต้องใช้รถรถกระบะในการขนของอ่ะ มันสะดวกสบายตรงนี้แหละ มันขับขี่ระยะทางประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย กิโลเมตรอ่ะ มันไม่เหนื่อย เออ ถือว่าโอเคเลย เข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้สำหรับคุณผู้หญิงก็คือนี่แท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สาย บางที ผู้หญิงบางท่านก็ไม่ต้องการพกอะไรเยอะแยะเนาะ power bank บางทีลืม หรือว่าสายชาร์จลืมอย่างเงี้ย เราสามารถวางสมาร์ทโฟนของเราได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย นี่เข้าโค้งได้นิ่ม อ่า เนี่ย เราก็พยายามที่จะใช้เป็น Two High นะทุกคน แต่เขาเปลี่ยนกำลังให้เราเป็น โฟร์ เอ ตลอดเวลา นี่ นี่เนี่ยเปลี่ยนเป็น Two High แล้วนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันด้วย ตอนนี้ระบบก็คือตัวหน้าจอแสดงผลน่ะ มันไม่ขึ้นให้ว่าเราขับตัวไหนอยู่ แต่คิดว่าน่าจะเป็น Two High นี่ อ่ะ ถ้าเป็น Two High อาจจะมีการหน่วงของตัวเครื่องยนต์นิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนเกียร์นั่นเอง แต่ด้วยความที่ในรุ่นนี้เขาเป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ เป็น e-shifter ใช่ไหม มันก็ทำให้เราขับขี่ได้สะดวกสบายเหมือนกัน อาจิอาจิชอบนะ ด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรอะกำลังแรงม้าเหลือเฟือด้วย เดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปทางไหนได้บ้าง นี่รถเยอะรถเยอะ รถเยอะแหละเราก็ยังเอาอยู่ค่ะเนี่ยเราจะเห็นไหมว่ามันจะรู้สึกเลย ว่ากำลังส่งอ่ะมันเป็นยังไงในการขับแต่ละโหมดเนาะแต่เมื่อกี้นี้ โฟร์ เอ ทำมาดีมากเลยค่ะ ตัวขับเคลื่อนแบบเอ่อเป็นแบบ full time นะ โอ้ อ่า นี่ ขออนุญาตนะคะนิดนึง เขาทำความเร็วได้นะ นี่แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่สะท้านแล้วก็ไม่ไม่หน่วงไม่สะเทือนด้วยแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวระบบที่เราปรับเป็น too high แล้วค่ะนี่มันจะขึ้นแจ้งเตือนตรงที่เบ้าตัว Drive Mode นั่นเองก็ถือว่าขับได้ขับได้ขับได้แล้วนิ่มด้วยคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะ ความรู้สึกของอาจิอาจิชอบ เวลาขึ้นลง อันนี้เป็นรถที่เปล่าๆเลยแล้วก็เดิมๆไม่ได้ปรับเปลี่ยนช่วงล่างเอาขึ้นสะพานนะโอเคเราจะขึ้นสะพานกันไม่ได้ปรับเปลี่ยนช่วงล่างช่วงล่างเดิมๆนี่เดี๋ยว อ่ามี <laughs> โทรศัพท์เข้ามา เราก็ยังสามารถไอ้นี่ได้สามารถเชื่อมต่อค่ะเวลามีคนโทรเข้ามาหาเราอย่างนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อโดยการใช้ ตัว Apple CarPlay ของเราก็ได้อย่างอาจีใช้ระบบ iOS ใช่ไหมก็ใช้เป็น Apple CarPlay เพื่อที่จะรับโทรศัพท์ตรงบริเวณปุ่ม Multifunction ค่ะ ทางฝั่งด้านขวานั่นเองเอ้ยก็ถือว่าโอเคนะจากที่ขับขับมาเนี่ยรู้สึกว่ามันนิ่มอ่ะ มันนิ่มมัน สะดวกสบายด้วย อาจีเป็นคนที่ใช้รถกระบะซะส่วนใหญ่ด้วยนะ คือคุณผู้หญิงอ่ะอยากให้เข้ามาทดลองขับได้เลย มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นภายในตัวรถแอร์เย็นเหมือนรถเก๋งแน่นอนแล้วก็มีช่องเก็บของให้เราเยอะแยะมากมายเราอยากจะวางอ่าเขาบอกว่าให้เราจับพวงมาลัย นี่มีเตือนด้วยนะเมื่อทั้งทั้งที่อาจีจับข้างเดียวนะทุกคนแต่เขาขึ้นเตือนให้จับสองข้างเอเขาก็จะมีระบบความปลอดภัยให้ใช้งานด้วยแม้ว่าอยู่ในกระบะค่ะทุกคน อ่าแล้วห้องโดยสารกว้างด้วยนั่งได้สะดวกสบายค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังมีเบาะไฟฟ้าด้วยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็ทางฝั่งของด้านด้านคนขับนั่นเองค่ะ นี่เดินด้ายสีเหลือง มีตัวฟอนต์ Wildtrak ด้วย แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาจะมีตัวไฟ Ambient Light ให้ใช้งานเมื่อกี้นี้พวงมาลัยจะหน่วงเรานิดนึงนะ เพราะว่าเราเหมือนเราจะออกจากอ่านอกเลนนั่นเองค่ะ เขาก็เลยหน่วงอาจินิดนึง เราก็เลยต้องเปิด เปิดเขาเรียกว่าอะไรนะ เปิดไฟเลี้ยว อ่า เปิดไฟเลี้ยว โอ้ ถุงถุงลมนิรภัยมีมาให้นะเจ็ดตำแหน่งด้วยค่ะทุกคน โอเค มา เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆขับกันไปเรื่อยๆค่ะ อ่า นี่นี่อึ๊บนี่แล้วก็ด้วยความที่ช่วงล่างอ่ะอ่าเขาทำมาดีเซ็ตมาดีนะ ไม่ว่าจะเป็นหลุมเป็นบ่อ คืออาจจะเก็บได้หมดแหละ แล้วแต่ด้วยความนุ่ม อาจิชอบช่วงล่างมากเลย ชอบช่วงล่างของกระบะคันนี้มากๆเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อยากให้ทุกคนเข้ามาทดลองขับค่ะ ในตัว Ford Ranger WILDTRAK เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก และที่สำคัญเลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย นี่ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร แล้วก็จะบอกว่าประหยัดน้ำมันไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ บางคนอาจจะต้องแบบว่าบรรทุกหนัก แล้วต้องขับไปเรื่อยๆ หรือว่าบางคนอาจจะใช้แค่ตัวรถเปล่าๆ เพื่อที่จะวิ่งเข้าไซต์งานหรือว่าดูบริเวณงานหรือว่าจะเข้าตัวเมืองนอกเมืองอาจิว่าใช้งานได้สะดวกสบายเลย ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่ขับขี่ได้สะดวกสบายอ้อก็อีกข้อหนึ่งนะสำหรับคุณผู้หญิงเลย รถกระบะคันนี้เวลาจะถอยจอดออกจากช่องถอยจอดหรือว่าจะดูบริเวณมุมกล้องค่ะ ดูได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ตัวแรงม้าที่ให้มาเนี่ยสามารถขับนี่เห็นไหมพวงมาลัยหน่วง ทุกคนเขาไม่ยอมไม่เข้า เราต้องเปิดไฟเลี้ยวอ่าเขาดึงออกเลย เพื่อที่จะให้เราอ่ะอยู่ในเลน คือรถคันนี้ค่ะ ให้แรงม้ามาเยอะแบบนี้เพื่อที่จะใช้กำลังแรงฉุดด้วย นี่เราถึงกันที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้าเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าอ๋อถอยจอดใช่ไหมใช่ใช่ใช่เราก็จะพาทุกท่านค่ะทำการถอยจอดเหมือนกันเดี๋ยวสักครู่นะคะอึ๊บนี่ถ้าจะทำการถอยจอดเดี๋ยวเข้าตรงนี้อ้าวตรงนี้ก็ได้นี่เห็นไหมนี่เราสามารถเข้าถอยจอดแบบนี้ได้เลยนี่ค่ะนี่แล้วก็จะมีระบบแจ้งเตือนเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มีให้ค่ะทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเองโอเคนี่ก็จะเป็นการเอ่อ test drive ค่ะสำหรับอาจินั่นเองแล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้อยากให้ทุกคนค่ะเข้ามาทำการทดลองขับกันที่นี่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้านะเพราะว่าด้วยความที่รถเขาให้มา ดีมากพร้อมฟังก์ชันระบบความปลอดภัยต่างๆ และที่สำคัญค่ะถุงลมนิรภัยมีมาให้เจ็ดตำแหน่งด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องอการเกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็แอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ไม่ใช่แค่เปิดปิดรถได้อย่างเดียว สตาร์ทรถได้อย่างเดียว ยังหาพิกัดค่ะของทางศูนย์บริการค่ะ Ford ทั่วประเทศได้อีกด้วย ถ้าเราอยู่จังหวัดไหนหรือว่า อาจจะมีการเข้าเช็คระยะ หรือว่าอาจจะเกิดแบบ ความสงสัย ไปต่างจังหวัด หรือยังไปจันทบุรีอย่างนี้ เราก็สามารถหาพิกัดได้รอบๆได้เลย ก็สะดวกสบายหรือว่าฉุกเฉิน Mobile Service ก็มีให้อีกด้วยใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกับทาง Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระราม ห้า ได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง หก ห้า เก้า เก้า หรือ ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมผ่านทางคลิป AJI NEW CAR Family ค่ะ อยากทำการเข้ามา test drive ผ่านทางอาจิก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ เดี๋ยวลงทะเบียนในการ test drive ไว้ให้ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI NEW CAR Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ